สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สำบายดีกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ยายบลพาชมข้างทางนะคะ ข้างถนนหนทาง ทางจะเข้าหมู่บ้านนะคะ ทางที่จะเข้าหมู่บ้าน บ้านยายบลเองนะคะ พี่น้อง ทางที่จะเข้าหมู่บ้าน บ้านยายบลเอง สองข้างทางนี่เพิ่นจะปลูกดอกทองอุไรนะคะ พี่น้อง เพิ่นจะปลูกดอกทองอุไรอย่างสวยงามเลย ตอนนั้นเนาะ คลองน้ำบ่อนนี้นะคะ คลองน้ำบ่อนนี้ ที่จะมีจอกแหนหลายๆ อ่ะพี่น้อง มีจอกมีแหนหลายๆ เนาะ ที่ยายบลพาเอฟซีเบิ่งถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง นี่คือสระน้ำ คือสระน้ำตอนที่ว่าเฮามาถ่ายคลิป ลงจอกลงแหน เอาจอกเอาแหนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะช่วงนี้นะคะ จอกแหนบ่มีแล้วนะคะ แต่ว่าริมตาฝั่งนี่ก็อาจจะมีหญ้าขึ้นฮกแหน่อีหยังประมาณนี้เนาะ นี่อันผักกระเฉดน้ำนี่พี่น้อง เฮาก็เอาไปกินกับส้มตำ เอาไปกินกับขนมจีนได้นะคะ แต่ว่าคือแบบว่าบ้านเฮามันก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ มันก็บ่อดบ่อยากอีหยังจังซี้นะ ก็เลยบ่มีคนมาเก็บมาหยังพี่น้อง แล้วกลางคืนนะ ช่วงกลางคืนนะพี่น้องจะมีหอยเด้ นี่เก็บไปกินได้นะคะพี่น้อง กระเฉดน้ำ กลางคืนจะมีหอย หอยเชอรี่นะคะ น่ะก็เหลียวเห็นอยู่นั่น นะ กลางคืนจะมีหอยเชอรี่ขึ้นมาเกาะมากินผัก มากินหญ้ากินหยังนำขอบตาฝั่งจังซี้พี่น้อง เนี่ยจะขึ้นมาหาเกาะกินนำขอบตาฝั่งจังซี้ ถ้าเฮาบ่ค้านนะคะ เฮามาตักเอาตะแกรงเอาสวิงอะใส่ไม้ มาส่วนเอาพี่น้อง มาส่วนเอาได้ เดี๋ยวมื้อใดยายบลมันก่อนสิมาเอาไฟส่องแล้วก็ตักเอา พู้นมันจะเป็นถนน มันจะเป็นคลองน้ำรอบหมู่บ้านไปจังซั่น เพิ่นก็จะให้คนปลูกผักปลูกหยังกินนะคะ อันนี้จะเป็นศูนย์เย็บผ้านะคะ ของกลุ่มสตรี แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้ว เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นศูนย์กักตัวโควิดนะคะ อันนั้น อันเนี้ยสองข้างทางนะ สองข้างทางเข้าบ้านนะ อ่ะ เดี๋ยวยายบลจะพาย่างเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง คลิปนี้นะคะ จะนำเสนอหรือว่าจะอธิบายในการเลี้ยงหอยกับเลี้ยงปลานะคะ มีเอฟซีขอมานะคะ ว่าอยากให้ยายบลอันแนะนำนะคะ แนะนำในการถ่ายทำมันวิธีการเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาว่าซั่น ว่าเฮ็ดจังไดว่าซั่น นี่พี่น้องงามบ่ ร่มรื่นดีเด้พี่น้อง พูดถึงว่ายามเช้ายามแลง ถ้าเฮาอยากวิ่งออกกำลังกายนี่ก็คือ มันจะมีสวนสาธารณะ สนามออกกำลังกายอยู่ทางโรงเรียนนะคะ แต่ว่ายายบลบ่ได้ไปทางนั้นเนาะ โอ้ ต้นแก่ทางนี้ยาวอยู่ตัวนี่แหม นี่พี่น้องต้นแก่นี่เขาสามารถมาตัดไปเฮ็ดข้างบักอื้อบักแตงได้เด้นี่ นะพูดแล้วก็จะยิ่งยาวไปพุ่นนะคะ ดอกไม้พุ่นทางสองข้างทางเนาะ ฝั่งทางนี้นะคะฝั่งทางนี้จะติดฝั่งสระอีกจะเป็นสระรอบหมู่บ้านพี่น้อง จะเป็นสระรอบหมู่บ้าน นี่รถก็จะ แล่นออกแล่นเข้านี่คือเขาจะไปทางอำเภอปะไทยได้นี่พี่น้องไปอำเภอปะไทย นี่แม่นี่แม่คือบ่มาตัดเอานี่งามงามนี่ โอ้ยงามคือหยังนี่แม่ เอาเกี้ยวก็ได้ตัว เอาค้อนแล้วสิเอางัวเอาหญ้าไปให้งัว อันนั้นคือเป็นนะพี่น้องบ้านนี้บนนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางแยกนะคะ เป็นทางแยก อันนี้คือเขาเป็นในหมู่บ้านนะคะ บางคนบอกว่ายายคือบ่ถ่ายในรอบบ้านให้เบิ่งแน่รอบหมู่บ้านให้เบิ่งแน่ว่าหมู่บ้านเจ้าเป็นตาอยู่บ่เดี๋ยวไว้โอกาสว่างๆนะคะ จะขี่ซาเล้งท้ายให้เบิ่งนะคะนะเดี๋ยวเห็นบ่อันนั้นเป็นบ้านของยายบลพี่น้องเนาะ นะบ้านยายบลนะคะ แต่ว่าบ้านยายบลมันจะเข้าได้ทั้งสองทางเนาะพี่น้องเนาะ เข้าได้ทั้งสองทาง คลิปนี้ก็เดี๋ยวเขาจะ อธิบายเรื่องการเลี้ยงปลาให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายบลมาตัด อันนี้ไว้ นี่ให้ใบมันโลนสักก่อนเดี๋ยวจะเอาไปเห็ดข้างบักบวบนะคะพี่น้องต้นแก่ นี่ก็ริมสระเห็นบ่นี่เป็นสระน้ำ นี่ เป็นสระน้ำไก่ เป็นไก่เป็นหมานี่มันอยากไหม เจ้าหุ่มนี่เห็นบ่ไก่พอยายบลนี่พี่น้องนี่ไต่หุ่มแก่นี่ นี่ก็เป็นน้ำกินน้ำกินหยังใดเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ ก็อยู่กันแบบนี้เนาะ แบบบ้านๆเฮ้าสบายๆ เดี๋ยวจะพา เข้าไปเบิ่งสวนจักหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่เขามาใหม่เนาะยังบ่ทันได้เห็นการอยู่การ ดำรงชีวิตของยายบลนะคะอันนี้เป็น วิถีบ้านๆเบิ่งเสื้อผ้าเอาตากไว้กับอันประตูเหล็กนี่บ่แม่นหยังเด้ อันไป ลงน้ำมาแล้วบัดนี้มันเปียกก็เลยเอามาตากไว้เดี๋ยวจะเอาไปนุ่งไปงมหอยอยู่ ชุดลุยน้ำ ฝุ่นสมลูกนอนลิน อันนั้นสบายปุ๋ยอยู่ฝุ่น เดี๋ยวจะพาเขาไปเบื้องหลังบ้าน อันนี้คือ รถซาเล้งพึ่งที่ไปต่อมานะคะอันนี้เป็นโล่งรถ เป็นโล่งรถบ่มีรถใหญ่ดอกพี่น้องมีตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ รถใหญ่หรือว่ารถเก๋งกะซื้อให้ลูกก็เอาไปใส่อยู่นะคะ อันเจ้าของก็พากันใส่มอเตอร์ไซค์กับซาเล้งนะคะ นี่เป็นโล่งรถ อันที่ต่อโล่งรถนี่ก็คือเป็นเหล้าเข่านะคะอันนี้เหล้าเข่าพี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะเปิดให้เบิ่ง เปิดเล้าข้าวให้เบิ่งพี่น้องว่าในเล้าข้าวเฮาเป็นยังไงสภาพ มีข้าวมีหยังแบบใดเนาะ โชว์ให้เบิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเนาะพี่น้อง เข้ามาชมคลิป เข้ามาติดตามใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้เป็นเล้าข้าวนะคะ ด้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเปลือกเหนียว ด้านทางนี้เนาะ ด้านทางนี้จะเป็นข้าวเปลือกเจ้านะคะ อันนี้ข้าวเปลือกเจ้า เป็นยุ้งข้าว เล้าข้าวพี่น้องนะคะ เขาก็จะเก็บข้าวไปในนี่แต่ละปี เดี๋ยวยายบลจะพาไปเบิ่งสวนครัวนะคะ สวนครัว ไปกันพี่น้อง โอเค เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนครัว อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง อันนี้เป็นท่อบัวนะคะ ท่อไหลบัวที่ยายบลเพาะแล้วก็เคยกินให้เอฟซีเฮาได้เบิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวว่างๆ ให้มันได้กำหนดเปิดก่อน เดี๋ยวยายบลจะมาเปิดให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮาเพาะบัวนี่ลักษณะบัวเป็นจั่งใดที่มันเกิดมาเนาะ ก็มีนำกันทั้งหมดเลยหกท่อนะคะ เป็นท่อซีเมนต์นะคะ ที่ยายบลเพาะไว้นี่เนาะ เป็นต้นบักฮุ่ง เห็นบ่พี่น้อง บางสงกรานต์นั่น หน่วยน่ะเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นโงนอยู่ อันนี้พังให้กินไปแล้ว กำลังสิเป็นหน่วยขึ้นอีก พี่น้อง อันนี้เป็นสลัดทอดที่พ่อใหญ่ฝากมาให้ปลูก ตอนนี้มันแก่แล้วพี่น้อง มันเริ่มจะออกดอกแล้ว บ่มีผู้ใดกินมัน กินบ่ทัน กินบ่ทันเนาะ อันนี้เป็นในสวนครัวน้อยๆ นะคะ พี่น้อง ในสวนครัวย่อมๆ ของเรานะคะ อยากกินหยังเฮาก็ปลูกเอา นี่เป็นสลัดนะ สลัดที่พ่อใหญ่ฝากมาให้ปลูก หมู่หนึ่งก็นั่นแล้วนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกเฮาก็สิปล่อยไว้ให้มันแก่ อันนี้เอาผักซี่นะคะ ผักซี่ เอามาหว่านไว้ บัดนี้ฝนตกว่าหันมันเปื่อยพี่น้อง นี่ มันเปื่อย มันก็เกิดอยู่ แต่ว่ามันห่างๆ เนาะ บัดนี้ยายบลก็เอาไอ้หอมแบงนะคะ หัวหอมแบงมาลง กำลังจะแตกขึ้น กำลังจะแตกขึ้น ยายบลก็เลยเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ ปุ๋ยขี้งัวเนาะ อันนี้เป็นผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นพี่น้อง ผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้น เอามาเสียบไว้ เอามาปลูกไว้นะคะ นี่ด้านนี้เห็นบ่ ยายบลเอาขี้งัวมาใส่ใหม่นะคะ พี่น้อง เพิ่งเอาใส่เมื่อวานนี่กำลังแตก อันนี้เป็น สวนหย่อมๆของเฮาพี่น้องมีเบิดซุอย่างนะคะข่าตะไคร้ เป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นอันไหนก็มีเนาะ อันนี้ก็ชะอมนะคะ ชะอมนี่กำลังสิแตกยอดกำลังสินั่นก็เลยตัดไว้นะคะบ่ให้ต้นมันสูงเกิน บ่ให้ต้นมันสูงเกิน กอกล้วยนะคะกล้วยเฮาก็มีแน่นิดหน่อยพอได้ใส่ใบ นะคะพอได้ใส่ใบใส่หยังไว้ทำมกถ้า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้ว อันนี้เป็น เบี้ยผักอีตูลงใหม่นะคะพี่น้องเพื่อว่าเดี๋ยวมื้อนี้มันแก่ เฮาก็สิได้ เอาตัวนั้นแทนเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ยายบลกะช่วงเช้าๆก็ได้มาต่อข้างบักบวบออกมาทางนี้นะคะ เฮ็ดข้างบักบวบออกมาทางนี้มันก็กำลัง พี่น้อง กำลังสิมีหน่วยมีดอก ก็เรื่องว่าบักบวบกินบ่ทันพี่น้องกินบ่ทันเลยบักบวบ หน่วยบักบวบหน่วยอันนั้นพี่น้อง โอนโตนเอ็นเตนอยู่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่มื้อนี้บ่เก็บนะคะมื้อนี้บ่เก็บเพราะว่า มันกินบ่ทัน ในตู้เย็นเฮาก็ยังอยู่ อันนี้เป็น ผักสวนครัวของเฮาพี่น้อง เป็นผักสวนครัวของเฮานี่เมื่อวานหน่อยๆมื้อนี้เป็นจังได เมื่อวานนี่หน่อยๆเด้เมื่อวานยายบลเก็บไป 4-5 หน่วยมื้อนี้ก็ขึ้นเต็มอีกแล้วพี่น้องใหญ่อีกคือเก่า นะคะใหญ่อ้วนโตนเอ็นเต็มอีกแล้วบักบวบพี่น้อง บักบวบเนาะ บ่นี่เป็นดอกเป็นหยังโอ้งามแห้งพี่น้อง หน่วยใหญ่อ้วนโตนเอ็นเต็มด้วย กำลังอันนั้นเนาะ ทางใต้นี่ก็เป็นต้นกระเจียวเด้พี่น้องนี่เป็นต้นกระเจียว ต้นกระเจียว ผักอีตู ผักหอมเปนะคะผักหอมเป ผักหอมเปผักสะระแหน่ มีสุอย่างล่ะพี่น้องมีสุแนวพอได้กินอันนี้เป็น เบี้ยผักชีจีนนะคะเบี้ยผักชีจีนกำลังสีงาม นี่บนปลูกไว้พี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินนะคะพอได้อยู่ได้กินก็ต้องได้ซื้อได้หยังเขาเนาะ เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งบ่อปลากัน มีหลายคนอยากเห็นอยาก ให้อธิบายเรื่อง ผักเรื่อง ปลาเรื่อง หอยนะคะว่าเลี้ยงจังได เดี๋ยวบนจะ พาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปออกไป อันนี้เป็นด้านหลังบ้านเด้อพี่น้องเป็นด้านหลังบ้านยายบล แต่ว่าเฮาสามารถเข้าได้ทั้งสองทาง มื้อนี้มีลมแน่พี่น้องช่วงเช้ามีลมอยู่ เดี๋ยวเฮาสิพาเบิ่ง การเลี้ยงหอย คือพอมัดขึ้นมันตึงๆแน่นี่ หลานมาล้าง นี่ให้ ล้างบ่อให้พี่น้อง มาล้างบ่อให้ เพิ่งเปิดน้ำใส่ โอเคบ่ เดี๋ยวผ้าปกไว้อัน เพราะว่าหยังมันฮ้อนแดดมันฮ้อนย่านน้ำมันฮ้อนแล้วหอยมันตายพี่น้อง นะคะนี่คือเป็นบ่อหอยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ่อหอย หลานล่างเปลี่ยนน้ำพี่น้อง เปลี่ยนน้ำจะเอาน้ำไม้ใส่ นะคะหอยที่เฮาตักกินนี่แหละ อาหารของเขาคือหยังวะติ อาหารของเขาก็คือ ตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะให้เบิ่ง อาหารของเขากินก็คือตัวนี้นะคะนี่เป็นต้น ผงชูรสหรือว่าต้นไชยานะคะพี่น้อง เป็นต้นผงชูรสหรือว่าต้นไชยา แล้วก็ผักบุ้งนะคะประเภทผักนี่เขาจะกินได้ทุกอย่าง พี่น้องประเภทผักนี่เขาจะกินได้ทุกอย่างเด้อหอยนี่ กินได้ทุกอย่าง จะเป็นมะละกอ จะเป็นแตงโมนะคะเปลือกแตงโมเปลือกมะละกอ จะเป็นผักชะยาผักบุ้งนะคะที่เป็นผักอะทุกอย่างมันกินได้นะคะกินได้เลย บ่จำเป็นจะบ่อยากให้อาหารนะคะอาหารพวกอาหารปลานะ แต่ว่า ถ้าเฮา เอาให้บ่เยอะบ่หยังจังซี่ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าให้เยอะๆนะมันจะเฮ็ดให้น้ำมันเสียนะคะถ้าน้ำเสียน้ำเน่าแล้วมันจะ หอยเขาจะเน่าตายไปด้วยจังซี่นะพี่น้อง อันนี้คือหอยบ่อหอยเฮานะคะเฮาก็ ก่อ เฮาก็จะก่อไอ อันปูนซีเมนต์ขึ้นมานะคะก่ออิฐบล็อกแบบนี้พี่น้องแล้วข้างในเฮาก็ฉาบเฮาจะเอากว้างจักเม็ดเฮาจะเอา ความสูงจักเม็ด นะคะ เฮาก็ก่ออิฐขึ้นแล้วเฮาก็ฉาบด้านในนะคะเทพื้น แล้วก็ เอาหอยลงมาปล่อยนะคะให้อาหารของมันเปลี่ยนน้ำตามสภาพน้ำนะคะอันนี้คือวิธีการเลี้ยงหอยเนาะบ่ยากเลยนะคะเป็นหอยนาหรือว่าจะเป็นหอยเชอรี่ก็ได้นะคะพี่น้องง่ายๆนะคะอันนี้เนาะ อันนี้เป็นว่าปลาดุกบัด พี่น้องเดี๋ยวยายบลจะเอา อันนี้มาหว่านให้เบิ่ง เสียงเครื่องบ้านโน้นสะอาดเพิ่นเสีย มีคนตายพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะคะบ่อปลาดุก เขาเลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะคะธรรมชาตินี่แหละแต่ว่า ก็ให้ผักนะคะให้ผักบุ้ง แล้วก็ให้อาหาร เม็ดนะคะพี่น้องก็จะให้อาหารเม็ดอันนี้คือเขาบ่ทันได้หิวเด้นี่ เขาบ่หิวเพราะว่า ช่วงเช้าพอแล้วก็จะให้ไปแล้วนะคะจะให้ไปแล้วอันนี้ก็ การทำบ่อก็เฮ็ดคือกันนะคะ เฮ็ดคือกันกับบ่อหอย เขาก็จะจัดแบ่งเป็นล็อกๆนะคะจะจัดแบ่งเป็นล็อกๆว่าอันนี้เขาจะเอากว้างจักเมตรเขาจะเอา ความสูงความกว้างเท่าใดเมตรเขาก็ ก่ออิฐตามนั้นเลยพี่น้องก่ออิฐตามนั้นเลยแล้วเขาก็ พอเฮ็ดแรกๆนะคะขั้นตอนแรกๆเขาก็จะเฝ้าเอาปลาเอาหยังมาลง พอเขาฉาบแล้วอีหยังแล้วเขาก็ เอาไอ้ต้นกล้วยนะคะต้นกล้วย เอามาแช่ใส่กันกับน้ำนะคะไว้จักอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจึงค่อยปล่อยน้ำออกล้างบ่อให้สะอาด แล้วจึงค่อยเอาปลามาลงปล่อยเด้อพี่น้อง นะขั้นสั่นถ้าเขาเอาปลาหรือว่าเอาหอยหรือว่าเอาหยังลงเลยนี่ระยะแรกๆเลยนะที่เขาบ่ได้ ฆ่าเชื้อปูนเนาะ มันจะเฮ็ดให้ปลาหรือว่าหอยหรือว่าหยังน่ะมันจะตายนะคะมันก็จะตาย อันนี้เป็นปลาดุกแบบ ปลาดุกอีหยังปลาดุกอุยปลาดุกรัสเซียนะคะอันนี้ที่เขาซื้อลูกมันมานะคะตัวน้อยๆมันมาคือตัวละ2 บาท ตัวละ2 บาทสมมติว่า100 ตัวจังซี่ก็200 บาทจังซี่นะพี่น้องเอามาเป็นพันตัวพันตัวก็2,000 บาทนะคะก็ มีน้ำกันอยู่ทั้งหมดก็มีอยู่4 บ่อนะคะอันเนี้ย บ่อปลานี่จะมีอยู่4 บ่อนะคะ อีกบ่อหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ก็แบบว่าเฮาเลี้ยงนี่ เพื่อเป็นอาหารที่เราจะกินนะพี่น้องเฮาอยากกินเฮา ก็มาตักไปทอดไป แกงเอาไปหนึ่งเอาไป ปิ้งเอาไปย่างก็แล้วแต่ความอยากความที่ว่าเฮาอยากจะแปรรูปเป็นอาหารประเภทใดนะคะ ทำเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงคือกันนะคะปลากับหอยเฮาก็เลี้ยงคือกันอันนี้ความยาวมันก็ยาวไปพูดล่ะ ยาวไปทั้งพุ่นพี่น้องทั้งบ่อหอยบ่อหยางพุ่นทั้งหมดมันมีอยู่นำกัน1 2 3 4 5นะคะมีอยู่หาล็อกหาล็อก นะคะห้าล็อก พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนาะ อันนี้เป็น ไอ้ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งหน้ากับปลาหมอเทศตายบ่ละมั้งปลาหมอเทศนี่ ว่ามันเหลือแต่ปลาเข็งหน้าบ่อยู่ในนี่ อันนี้ตัวมันจะน้อยก็เขานี่ บ่อนี่ตัวน้อยก็เขาอยู่ ประมาณว่าอาหารมันบ่สมบูรณ์บ่หรือจังไรก็บ่รู้ รู้สึกว่า บ่อนี่จะน้อยก็มู อาหารมันน้ำมันก็เริ่มจะขุ่นแล้วนะนี่เพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำวะที่ น้ำหมู่บ้านอยู่แต่ตะไคร่น้ำมันเยอะ ไข่น้ำมันหลาย เขาก็จะเปลี่ยนบ่อออกอยู่บ่อยๆพี่น้องเขาก็จะดูสภาพว่า เขาก็จะเบิ่งสภาพของน้ำนะคะถ้าน้ำมัน ถ้าน้ำมันมีตะกอนเยอะนะคะ มีตะกอนเยอะนี่คือ ปลาเขาจะไม่สามารถหายใจได้สะดวก เพราะว่าปลามันหายใจทางเหงือกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหายใจทางเหงือกมันก็เลย เฮ็ดให้ปลาหายใจไม่สะดวก แล้วก็จะขึ้นหัวเหนือน้ำมารับออกซิเจนนะคะ รับออกซิเจนเหนือน้ำ เพราะว่าในน้ำมันบ่มีออกซิเจน บ่มีออกซิเจน เนื่องด้วยตะกอนมันเยอะพี่น้อง ในน้ำมันบ่มีออกซิเจน ตะกอนมันเยอะ ปลามันหายใจบ่สะดวก มันก็จะขึ้นหนวด ขึ้นหนวด ขึ้นหัว ขึ้นมารับออกซิเจนเหนือน้ำนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เปลี่ยนน้ำออก มันก็จะเฮ็ดให้ปลาตายในที่สุดนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้ปลาตายในที่สุด เฮาก็ต้องเบิ่งสภาพน้ำนำว่า มันมีตะกอน มันขุ่น มันหยังหลายบ่ อิหยังประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นปลาเลี้ยงในบ่อนะคะ ในบ่อซีเมนต์ ถ้าบ่อดินบ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง บ่อดินเขาจะบ่มีปัญหาหยังเนาะ อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับผู้ที่อยากเบิ่งวิธีการเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย แล้วก็ดำรงชีวิตแบบบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้นำเสนอ ได้แนะนำกันนะคะ ก็ถ้ามักในชีวิตบ้านๆ ของยายบลก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจให้ยายบลนำแน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากรู้อยากเห็นอีหยังก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้ายายบลนำเสนอได้นะคะ แนะนำได้ก็จะคุยให้ฟัง ก็จะนำเสนอให้ได้รับรู้รับเบิ่งนำกันนะคะ พี่น้องเนาะ ตามนั้นนะคะ พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ยายบลจะไปหาอาบน้ำกินข้าว แล้วก็จะออกไปนอกทุ่งก่อน มื้อนี้จะไปงมหอยนะคะ ไปงมหอยหยัง งมหอยจูบนะคะ จะไปกินข้าวป่า ไปตำบักหุ่งอยู่ทุ่งนาพุ้นละ ทุ่งนาบ้านแม่ใหญ่ยอดทางนอกบ้านพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ